คนโสดกำลังจะดึงดูดพลังงานใดกันเข้ามาหาคุณนะคะ ใครคนนั้นที่กำลังจะเข้ามาพูดคุยหรือมาสื่อสารใดๆกับคุณลูกดวง จะเป็นรักใหม่ จะเป็นรักเก่านะคะ จะเป็นใครบางคนที่แก่กว่าคุณหรือเด็กกว่าคุณหรืออายุเท่ากัน เขาคนนั้นมาจากอะไร ตัวของคุณจะมีโอกาสที่จะได้สละโสดภายในปีนี้หรือไม่ วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องราวกันนะคะ ดังนั้นสำหรับใครก็ตามค่ะที่ต้องการจะดูคลิปนี้ อันดับแรกตัวของคุณจะต้องอยู่ในสถานะโสด ไม่มีคนคุย ไม่มีหวานใจ เราไปดูกันนะคะว่าจักรวาลกำลังจะจัดสรรและส่งสิ่งใดมาให้กับคุณในช่วงท้ายปี 2568 นี้ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ด้วยนะคะสำหรับท่านใดก็ตามที่เข้ามาเป็นครั้งแรกค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจกดบันทึกคลิปนี้เป็นรายการโปรด เป็นค่าครูและเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับคนโสดนะจักรวาลกำลังจะผลักใครและสิ่งใดมาให้กับคุณนะเดี๋ยวมาดูซิเป็นใครนะคะ The Judge ว้าวตัวของคุณลูกดวงอาจจะเกิดการสูญเสียเกิดการผิดหวังเกิดการเสียใจหรือในอดีต ตัวของคุณลูกดวงเองอาจจะมีการสิ้นสุดกับใครคนใดคนหนึ่งไปแล้วนะคะ ประมาณนั้นนะไพ่กำลังเล่าว่าเหมือนคุณโสดสนิทคุณโสดเพราะคุณเจ็บปวด คุณโสดเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยอาจจะแบบเหมือนเคยเจอการผิดหวังในอะไรบางอย่างมาอย่างรุนแรง หรือคุณกำลังเพิ่งจะตัดจบกับใครบางคน หรืออยู่คนเดียวมาสักพักสักระยะแล้วนะคะ The Judge มาไพ่อยากเล่าอะไรอีกนะคะ Queen of the Pentacles ในช่วงที่ผ่านมาคุณหาแต่เงินนะ คุณทำแต่งานอย่างเดียวเลยนะคะ ได้พลังงานของไพ่ The Hangman ด้วยนะคะ ถึงกับตกเลยทีเดียว เอาล่ะนะคะ จากพลังงานของไพ่ที่เล่านะคะ ตัวตนของคุณในช่วงที่ผ่านมานะ เหมือนคุณลูกดวงอะ หันหลังให้เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักไปสักระยะหนึ่งเลย เพราะว่าตัวของคุณอาจจะโฟกัสในเรื่องราวของการอยากประสบความสำเร็จ หรืออยากมีชื่อเสียง หรืออยากใช้ชีวิตให้มันมีความสุขที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในช่วงที่ผ่านมาคุณลูกดวงอาจจะมีการหมดเงินนะคะ ไปเกี่ยวกับเรื่องราวของความสวยความงามความสุขความสนุกสนานนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นenergy อะไรบางอย่างที่คุณมองว่ามันมีความสุขมันมีความสบายใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ช่วงที่ผ่านมาตัวของคุณแบบเหมือนได้ใช้เวลาไปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ การกินการอยู่ที่ดี การดูแลตัวเองที่ดีนะคะ ดังนั้นสำหรับพลังงานนี้จึงมองว่าตัวตนของคุณเนี่ย แม่หมอมองว่าตัวของคุณน่าจะโสดมาจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวของคุณเนี่ยก็อาจจะมองหาคนที่เข้ามาอยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะยังเหมือนไม่มีใครบางคนที่คุณมองว่ามันใช่สำหรับคุณแล้วคุณมีความสุข คุณรู้สึกคุณมีความสุขกับการดูแลตัวเองได้ดี คุณรู้ดูอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ เหมือนต้องการให้ใครบางคนแบบเหมือนมาเลี้ยงดูปูเสื่อคุณอะเพราะว่าตัวของคุณนั้นหาเงินเก่งอยู่แล้วรับผิดชอบตัวเองได้ เป็นคนมีความมั่นใจนะคะ คุณมีความสุข คุณมีความสดใส ในช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะอยากเปิดใจบ้างเหมือนกันนะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่มีใครบางคนที่ดีพอหรือใช่สำหรับคุณมากมายขนาดนั้นนั่นเองนะคะอ่ะเอาล่ะ ตัวตนของคุณน่าจะโสดแห้งแล้งมาสักพักจริง ๆ นะคะ ทีนี้มาดูกันนะจักรวาลจะส่งใครบางคนเข้ามานะคะ เขาคนนั้นเป็นใครเอ่ยนะคะ8เหรียญ ได้ Energy 9 ดาบนะคะ The Devils Five of Swords นะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune แม่หมอรู้สึกว่าตัวของคุณจะต้องมีการเดินทางอะไรบางอย่างนิดนึงนะคะ คุณลูกดวงนะ ถ้าอยากให้ตัวเองเนี่ยเหมือนมีคนดีๆเข้ามาคุณอาจจะเจอกับใครบางคนที่มาจากโซเชียลมีเดียก็ได้นะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศต่างศาสนาต่างภาษา หรือเป็นความรักทางไกลได้เนื่องจากได้The Death ด้วยนะคะ เขาจะเข้ามาในช่วงที่คุณลูกดวงเหมือนไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลยอะคือเราไม่ได้คิดเลยนะคะว่าการกระทำสิ่งนี้ของเราจะดึงดูดใครบางคนเข้ามานะ เพราะว่าตัวของคุณอาจจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของการเงินอะไรบางอย่างที่คุณลูกดวงกำลังทำอยู่ เป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิตที่คุณลูกดวงต้องการ คุณลูกดวงอาจจะมีความสุขกับการเก็บเงิน กับการเติมเต็ม energy ที่เป็นคุณค่าให้กับชีวิตของตัวเองอยู่ นะคะ คนคนนี้อาจจะเข้ามาแต่มันแลดูเป็นพลังงานที่ยังไม่เคลียร์และไม่ชัดเจนนะ บอกกันเลย มันจะมีใครบางคนที่เข้ามาอ่อยเหยื่อคุณ หรือเขาแบบเหมือนมาหว่านเสน่ห์ใส่คุณ แต่ว่าทางนี้มันเหมือนกับอาจจะไม่ได้มีคนเดียวนะคะ อาจจะไม่ได้มีคนเดียวที่เข้าหาคุณ แต่ว่าก็ยังเป็น energy ของความคลุมเครือในอะไรบางอย่าง คนคนนี้อาจจะเป็นจังหวะของชีวิตอะไรบางอย่างที่เหมือนจักรวาลส่งมาให้กับคุณนั่นเองนะคะอ่ะขอดูลักษณะคนที่เข้ามาหน่อยนะคะ จะเป็นยังไงหนึ่งถ้วย ว้าว เป็นรักใหม่ เป็น energy ใหม่ๆ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎชาวราศีมีนชาวราศีพิจิก เป็นคนใหม่ๆ Page of Wands คนคนนี้อาจจะเข้ามาจากเรื่องของงานนะคะ คุณลูกดวง เช่นแบบว่าคุณลูกดวงอาจจะเหมือนสนใจในงานนี้โปรเจกต์นี้อยู่แล้ว คนคนนี้ก็อาจจะมีความรู้สึกที่สนใจหรือชอบในงานนี้หรือเป้าหมายสิ่งนี้เหมือนกันกับคุณหรือคนคนนี้อาจจะมาจากงานหรือกิจการอะไรบางอย่างที่คุณลูกดวงทำอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะมีความสนใจในเรื่องราวของงาน เป้าหมายโปรเจกต์หรือสิ่งต่างๆใกล้เคียงกัน หรือคุณคนนี้อาจจะเป็นน้องใหม่ที่ทำงานของคุณ หรือคุณจะได้เจอกันจากเรื่องของงานเรื่องของหน้าที่เรื่องของการเรียน เรื่องของการศึกษาเป็น energy ใหม่ๆ นั่นเองนะคะสี่ไม้เท้าแม่หมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์จะดำเนินไปในทิศทางที่มันเป็นความสุข นะคุณอาจจะเหมือนกับมีการคุยกันแล้ว รู้สึกว่าชีวิตของเรามันใกล้เคียงกัน เราอาจจะมีความคิดเราอาจจะมี mindset เราอาจจะมีกรอบหรือระเบียบอะไรบางอย่างในชีวิตที่มันไม่ต่างกันมากนักจนเกินไปประมาณนี้นะคะอ่ะหนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ Seven of Wands แม่หมอว่าคุณจะเจอต่ำๆเลยประมาณ1คนขึ้นไป1-2คน หรืออาจจะบางคนสูงสุดถึง5คนด้วยซ้ำแต่ว่าสำหรับคุณลูกดวงคุณลูกดวงไม่ไว้ใจอะ เราเนี่ย เขามาจีบเนี่ยคุณลูกดวงก็อาจจะยังไม่ไว้ใจนะคะ ที่คุณไม่ไว้ใจส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าคุณเหนื่อยกับความรักมาก่อนค่ะ คุณลูกดวงเคยเจอเรื่องราวที่มันผิดหวังเสียใจอึดอัดหรืออะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นจาก energy นี้เนี่ยจึงมองว่าแบบ แม่หมอรู้สึกว่าเขาจะเข้ามาเป็นความโชคดีของคุณอาจจะอย่างที่บอกนะคะแม่หมอมองว่าอาจจะเข้ามาในประมาณ1ถึงไม่เกิน3เดือนหลังจากนี้ไปที่อาจจะเข้ามา แต่ว่าเป็นตัวของเราที่อาจจะรู้สึกแบบว่าเรากลัวการถูกรุกหนักจากใครบางคนเรากลัวการถูกให้ความหวังแล้วทุกอย่าง energy พังทลายอะไรบางอย่างจากใครบางคนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าลักษณะของเขาเนี่ยเข้ามาแล้วจะเป็นยังไง จะเป็น energy ที่ดีไหม จะเป็นพลังงานที่ดีหรือเปล่านะคะ รูปร่างลักษณะผิวผมหน้าตายังไงนะสำหรับใครที่อยากเจาะลึกมากกว่านี้นะคะแนะนำสามารถจองโปรคนโสดเข้ามาได้นะคะ ส่งรูปของคุณพร้อมวันเดือนปีเกิดคร่าวๆเข้ามาได้เลยค่ะมาดูกันนะคะ The Emperor คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศ ต่างศาสนาต่างภาษา หรืออาจจะเป็นใครบางคนที่อาจจะมีลักษณะของความมีอายุนะคะ มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะเจ็ดถ้วย The Temperance The Strength นะคะ Knight of Wands นะคะ ยังยืนยันนะคะว่าคนคนนี้จะเข้ามาจากเรื่องของงานแม่หมอรู้สึกว่าเขาอาจจะเข้ามาเป็นลูกค้าคุณก็ได้นะ หรืออาจจะเข้ามาเป็น partner นะคะ หรืออาจจะเข้ามาเพราะว่าเราต้องติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของงานเรื่องของหน้าที่เรื่องของเป้าหมายในอะไรบางสิ่งบางอย่าง คนคนนี้ค่อนข้างมีความ strong นะ มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง เป็นคนคิดไวทำไว เป็นคนที่มีไฟในการดำเนินในการใช้ชีวิตนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ขยันมากนะคะ เขามักจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดอะไรบางอย่างที่มันใหม่ๆ และสร้างสรรค์ในหัวเต็มไปหมดเลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของคนที่ยืดหยุ่นนะคะ สังเกตจาก The Temperance นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนรู้จักยืดหยุ่นอะ คุณว่ายังไงเขาก็ว่าอย่างนั้นตามใจแฟนอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างอาจจะเหมือนเข้ามาแล้วให้ความรู้สึกว่าเขาอยากดูแลคุณลูกดวงค่ะนี่คือ energy ที่รู้สึกถึงนะ จะเป็นคนที่แลดูโตกว่านะคะ ต่อให้เขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะ แต่ว่าความคิดของเขาคือมันเป็นผู้ใหญ่นะมีความเป็นผู้นำนะคะ เขามักจะแบบอยากดูแลคุณอยาก support คุณ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบมากๆนะ ดังนั้นถ้าสมมติคุณไปเจอใครบางคนนะ วันๆเล่นแต่เกม งานการไม่ทำนะคะ แบมือขอเงินพ่อแม่ อันนี้ไม่ใช่ว่าที่รักใหม่ของคุณนะคะ อันนั้นคือเด็กน้อยนะ แต่เนี้ยตัวของคุณอาจจะได้ไปเจอกับคนที่มีศักยภาพ มีความสามารถในอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีความคิดในเรื่องราวของความก้าวหน้า มี mindset อะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะ เผลอๆเขาจะเก่งกว่าคุณในบางเรื่องด้วยนะเอาล่ะ หลังจากได้เจอกันแล้วจะมีโอกาสได้พัฒนาไปสู่การเป็นแฟนใช่ไหม The High Priest คนคนนี้อาจจะมาจากการที่คุณลูกดวงอาจจะมูอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ บางคนอาจจะไปขอพรพระแม่ลักษมีอะไรแบบนี้ค่ะ หรือบางคนอาจจะมีการไปไหว้พระทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่นะหกเหรียญนะคะ Eight of Swords นะคะ แล้วก็ขออีกหนึ่งใบสุดท้ายค่ะ The World นะแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่จะเกิดความชัดเจนเกิดขึ้นหลังจากที่คุณได้เจอกันหรือได้คุยกันต่ำๆนะคะ ประมาณสัก 6 เดือนไปแล้ว หลังจากที่ได้เปิดใจเรียนรู้พูดคุยจนเรามั่นใจในกันและกัน ความสัมพันธ์นี้จึงจะมีการเปิดตัวหรือจะมีการปรับเปลี่ยน จะมีการเดินหน้าไปสู่เส้นทางที่มันมั่นคงมากขึ้นค่ะ นี่คือ energy พลังงานของคนที่เปิดมาเจอไพ่กองนี้ ถ้าคุณลูกดวงมองว่า energy นี้พลังงานนี้เป็นของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลย คนโสดจะได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เข้ามาจริงจังกับคุณ ยังไงขอให้คุณโชคดีนะคะ